เราเด้อ
อืม
สมยาทอรูมแต่งตุ้ย
ขออนุญาตถ่าย
อืม
มันไปจะตายเกลื่อน
เมียนแต่คน คนเจ้าเราต้องเอาเองนะโมนี่
เอาหน่อย
ปังปัง
หน้ากลางก็
ปังปังตรังตรัง
เอาสมลุย
โอ้ยตรองตรองเด้อเรา
กับเมียนเอฟซีก็อ้อยลุยม้อยเรา
แม่นอนเราเอาจ้อสมลุยบ้านหมอเอง
อืม
เด้อ
อืม
เจ้าสมอยากทำ
เดี๋ยวเอฟซีนะครับ
คนเจ้าก็ต้อง
รูปเด้อลูกตา
ถวายปัจจัย
ถ่ายรูปเรา
ขออนุญาตถ่ายรูปจ้ะ
มานะครับเดี๋ยว
อืมถ่ายรูปเรา
ถวายปูปูลงมาแล้วก็ถวายตอนปูลงเลยนะครับ เฮงทำห้องน้ำนะครับก็
อืม
เลขยังไม่ออกนะครับถ้าเลขเข้าตรงๆก็จะช่วยเยอะนะครับช่วยกันนะครับคนละนิดละหน่อยเนาะ
จ้ะ อันนี้เอฟ
เราเด้อ
ซี จะเดินถ่ายเจ้าโตก็ เกเคยกับเก
หลวงปู่ลงมาแล้วนะครับทุกคน ปัจจัยเอามาถวายเด้อ นะครับ
เอามาแล้วนะคะแล้วก็พร้อมกับข้าว
หลวงปู่
ผล
ข้าวนี่ข้าว
ปัจจัย
ไม้จ้ะ
ยกให้หลวงปู่เลย ถวายด้วยกัน
จ้ะ
ทำบุญด้วยกันนะครับ ของอร่อยหลวงปู่ที่เคยชอบเลยนี่
ดู บอกหล่อๆนะหล่อ
ของโบราณ
ของโบราณเลยนี่
สลายนมห้องจ้ะ
และสองตัวสาม
นี่
นม
ตัว
เราเอาชอบนะนี่
โบราณนะนมโบราณนะ
นี่เราเอาชอบนะนี่นะ
นมตะแม่
เม่นบ่
เออ
ใช่ไหมซื้อถูกใช่ไหมคะ
นั่นแหละ
ซื้อทูของหลวงปู่ชอบนี่เลยเลย
เออถูกแล้วถูกแล้วนี่
ถูกแล้วใช่ไหมเพราะว่าหาแต่ของโบราณ
ครับถูกแล้วหลวงปู่ชอบนี่
ชอบแบบนี้เลย
มันนมตะแม่
เด้งเอาจ้า
โอ้มันได้น่ากันเราฟังเราเอาเนาะ
อืมเดินกับหลวงปู่
อ๋อของโปรดเลยใช่ไหมคะ
ครับ
เดินกับหลวงปู่
อันนี้แหละผมซื้อมาถวายแกประจำ
อ๋อ
แกอยู่นู่นกระท่อมนู่น อันนั้นผมละก็ฉาบนั่น เทหน้าเออบอกเลขเลยสี่หกมันนี่ผมซื้อที่ลอตเตอรี่เพราะว่าไหนลุย นอกประมาณเรานอกนอกบ้านเราผมติ้งเต้า
อืม
ถูก
ขนมนี้เลยใช่ไหมถ้า
ปู่ชอบเลยนะ
นมตะแม่
หลวงปู่ชอบจึงหยิบไปแล้ว
เออหลวงปู่ชอบนมนี่
เห็นไหม
อืม
บายตะเนิบด้วยลูกตาเลย
เออใบตะเนิบเรา
ชอนนี่นาชอน
โอ้หนู
เออมันเตือนจริงกี่ชื่อเหรอ
จับอย่ากระพริบตานะทุกคน อย่ากระพริบตาเหยียบไว้ด้วย
ต้องร้อง ไม่ต้องร้องครับ
ใส่คาถาด้วยทุกคน
อยู่ อยู่ข้างใน แม่มาใส่ให้อยู่ข้างข้าง
คือใบตูเด้อเรา
มันอยู่ข้างมันถูกแล้ว
จักจักเราเรา
โยโย่สาธุ อืม อืม
กระแส กระแส
จองตุ
กระแสกันนะกระแส
หาเชือกปูว่าหาเชือกมัดไว้นะครับ อย่าไม่ให้หลุดเลย
เชือกมาผูกไว้หมดเลยนะคือ
ไม่ให้แกะเลยนะนี่ ก็เสก
ไม่ได้เอาโทรศัพท์
ปู่มัดไว้ให้แล้วนะคะมัดกล้วยกล้วยกล้วย
มัดแล้ว หลวงปู่มัดไว้แล้วช่างนั่น
เจ้า
ช่อง
อืม
โอ้โห
ก็ใส่แขน
มันใจเคน
จองได้
จงได้คุมทรัพย์พญานาคโอ้เอาไว้ มันเตรางัวนี่ก็เตรางัวนะ อืม หลวงปู่มัดให้เลยนะครับทุกคน มัดเหล็ก
ปู่จองได้ให้แล้วนะคะ
อืม สาธุ
ตุกได้กับตา เอาเจอตุกอยู่เตีย
ตุบจำไว้รามือตลอด
เอากลับที่บ้าน
ตัวรามือเนาะตา
ไว้รา บ้านเฮยตลอด ล่อเหรอ
ละตะหอมพ่อ
อืมอ้อยความโพ
ของพ่อเหรอ
ปู่บอกว่าสวย
อะไรนะ
แดงแดงเลย แดงจึงกึงเลยครับ
สวยแล้วก็แดงด้วยแดงที่ครึ่งปู่บอก น่ารักเนาะ
อืม
หลวงปู่มัดให้พี่ทิพย์พันธ์
จำไอ้เธอจำรักอะไรนะ
จองประอ้อย
หลวงปู่จองปรังให้นะครับ
อ๋อให้มีเงินเยอะๆอย่างนี้ใช่ไหม
ให้มีเงินเยอะ
มัดเงินให้ปู่บอกว่ามัดเงินให้
อ๋อมัดเงินให้
มัดลุย
ๆมัดลุยออย
จองประอ้อย
พระ
ปู่ทา
อ๋อมัดเงินให้
บ้านจันเจ้านะลูกตาบ้านมาช่วยสร้างห้องน้ำลูกตาเทียบนะจ๊ะ
อืม
ที่
จะได้มีห้องน้ำ
อืม
จ้าอ้อยแต่บ้านมัน
เนาะ
ธงใส่เงิน เงินทองไหลมาเทมาหลวงปู่เด้อ
มาใส่ให้อ๋อ
ตามเมื่อไหร่
ตุ้มตุ้มตุ้มให้
กันจะเที่ย
อือหือ
แล้วมารถยังนาสินะ
เป็นไงบ้างพี่
ก็หลวงปู่ให้นะครับทุกคน
ค่ะ
หลวงปู่มัด กล้วยข้างในในมี วีหนึ่งหักออกแล้วเหลือสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ดลูก แล้วก็เขียนเลขไว้ข้างในแล้วก็ พับ ปิดไว้นะครับตัวเลขอยู่ข้างในสีมุมด้วย
พันไม่ให้รู้นะ
ไม่ให้รู้อยู่เลขสีมุมอยู่ข้างในนะครับแต่แอดไม่เปิดนะครับเพราะว่าปู่ไม่ให้เปิดเนาะ
ปู่บอกว่าอะไรนะ
ให้เอากลับบ้านเลย
ตัวเปีย
เงินอะไรนะเมื่อกี้ ถุงห่อเงิน
ถุงเงิน
ธง
ถุงห่อเงิน
ถุงหัวเงิน
อ่า เรามาดูนะคะ
ถุงห่อเงินนี่นะครับเปิดไม่ได้ต้องเปิดวัน
ครับ
เปิดไม่ได้ต้องกลับที่บ้านอย่างเดียว
หวย
วันนี้ห้ามแวะไหนนะ เข้าบ้านอย่างเดียว
เข้าห้องน้ำยากเลยไม่ได้เลยเนี่ย
ตามารถอยู่หน้าบ้านนี่แจ๊
บอลบอลลานแล้วลูกตา
ตั้งเจริญเนาะเรา
วัน
เวลา
เรื่อง
ปู่ยัง
ขับรถ
เจริญ
หัวเราะ
เวลาขับรถอย่างนี้เลยลูกปูเนาะ
ปู่ยังหัวเราะ
เวลาขับรถก็ต้องอย่างนี้เลยเนาะปูเนาะ
เออ จนถึงบ้านนะพี่ห้ามแกะ
อืม
ปู่ ปู่ยังหัวเราะ ปู่เซย
แม่อะไรไอ้เนี่ยเนาะ
เออ
มันจะรุดแล้วปู
แม่อะไรไอ้เจ้าลูกตา
อืม
แม่ขนมมันนะ
เป๊ะเนี่ย
ฮะ
หันหลังให้
อ่ะ
หญิงเหรอ
หันหลัง
แกให้
โอ้โอ้
ปู่มัดมือทิศพันธ์นะครับปริศนานะครับช่างยุทธ ถ้าเป็นอย่างนี้เป็นตัวเลขอะไรดูพอดูออกไหม
เดี๋ยวแกจะตื่นหรอก
พอปู่ตอนนี้ปู่
เดี๋ยวแกจะตื่นเดี๋ยวเรื่อง
นอนแล้วจำวัดแล้วรับแล้ว
ถ้าเป็นแบบนี้ก็เป็นเลขสามเลขเจ็ด
เลขเจ็ดใช่ไหม
เจ็ดเจ็ดไทยเนาะ
เจ็ดไทย
อ่า ถ้าเป็นอย่างนี้เป็นสองก็ได้หรือสาม
สามก็ได้หรือ ก็เป็นเจ็ดสามเนาะเลขสามก็ได้
ครับเจ็ดสาม
ตัวนี้
อันนี้เป็นเก้าก็ได้
สามก็ได้ใช่ไหม
เป็นสามก็ได้
อืม
อะไรไหน
ครับ ก็ตีเอาแบบนี้
นะ
ครับให้ตาดู
นี่นะ
เจ็ดสองหรือเจ็ดสามนั่นแหละ
อันนี้มันสามเป็นเจ็ดสามมันนี่เลยนี่
เจ็ดสาม
เออ
บาทเจ็ดสามมันนี่เลย สองเจ็ดสามนี่
สองเจ็ดสาม
อืม
บาท
อืม
คนจองซอลเงินออกมาตัวตระปุเลย
สอง
แต่งวด
เจ็ด
แต่งวดนี้มีเจ็ดนะเพราะว่า
สองเจ็ดสาม
จองจองจี
อืม
เออจอง
บะบะบะกัดแซ่กัดจอง
จองจีใช่
อืม
นี่คือเจ็ดอยู่แล้ว
เออนี่จองเลยมัดแล้วก็ว่าเจ็ด
เจ็ดมัดไปแล้วเลย
อ่า
ครับ
เป็นจอบนี่เป็นเด้งไทยนะ
จอบ
เป็นจอบไปจองก็คงได้นะ
ตียังไงช่างยุทธ
อืมเด้อจะให้
อืม
ให้ตาผู้มีประสบการณ์
นี่ เจ็ดสาม สองก็ได้อันนี้ก็สามตัวนะนี่
จะ
สามตัว เจ็ดสามสองก็ได้เจ็ด สามก็ได้เจ็ดสองก็ได้เด้อนี่
ครับ
แต่จองเจก็เจ็ดมึงเลยแล้วเนาะ
อ่า
บัตรเจ็ด
เจข้างใน
ถ้าถ้าตีเป็นกล้วยกับมัดจอง
เนี่ย ถ้าถ้าดูแบบนี้จะเป็นสามเจ็ดเนาะ
อืมสามเจ็ดเลยนี่
อืม
ถ้าดูแบบนี้เออ
เออแบบนี้สามเจ็ด
สามเจ็ดเลย
เนี่ย
สามเจ็ด
มองทางนี้ไม่ชัด
เป็นสามเจ็ด
สามเจ็ดเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อ่าถ้าถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นแบบนี้คือเจ็ดสามสอง
อาจจะหยุดหันไป
อืม
เจ็ดสามสอง
เขามองได้หลายมุมอย่างนี้เหรอ
อืม
ก็ข้างในมีกล้วยเท่าไหร่นะไหม
กี่กี่ลูกได้นับไหม
ข้างในมีกล้วยอยู่สิบเอ็ดสิบเอ็ดลูก
อ่ะ
กล้วยสิบเอ็ดลูก
หนึ่ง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 สองสองเลยว่างั้น
หนึ่งหนึ่งสิบเอ็ดลูกนะข้างใน
ไปจองจอง
แต่ว่า แต่ว่า
จองไปจับตุกหนึ่งเดิมปูฟังเบอร์เลข
อยู่กล้วย
เลขเลขสองสอง
สองสอง
โอ้เลขสองสอง
สองสองอืม
อะไรนะ
เลขซื้อรองเท้าเด็ก สองสองเบอร์มัน
แล้วหลวงปู่จะเขียนเลขอยู่ข้างสองสี่มุมตรงนี้ข้างใน
อืม
แต่ปู่หลวงปู่พับไว้ไม่ให้เปิดนะ
ครับและนี่
กล้องจับไม่นะ
ลังอีนาง
แต่ว่าถ้า
แต่ลังอีนางต่างนะเขียน
อืม
เลขล่างมานี่
เลข
อืม
เลขลางสองตัว
เลขล่าง
อันนี้แก้เป็นสามตัวเนาะ
อืมอันนี้สามตัว
สามตัวอะไรนะ
ก็แล้วแต่ใครจะตัดเล่น
สามตัวอะไรนะจะ
อืม
เจ็ดสามเจ็ด
เจ็ด
เออ
เออเจ็ดสามเจ็ด
สามเจ็ดเจ็ดสองเจ็ด
เออแล้วก็เจ็ดสองสาม
อืม
เออเจ็ดสองสามก็ได้
มีมีได้หลายแนวเนาะถ้าถ้าดูอย่างนี้ก็จะเป็นสามกับเจ็ด
อืม เออสามเจ็ด
อันนี้เป็นเลขสามไทยนะ
อืม
อ่าเอ้ยสามอาราบิก
อืม
สามกับเจ็ดถ้ากลับมาเป็นอย่างนี้จะเป็นเลขเจ็ดทันที
ครับ
เจ็ด
อ่าเจ็ดเจ็ดทันที
ตลอด
อ๋อ ถ้าเราตีแบบของปู่ต้องแบบ
เจ็ด
เจ็ดนี่
นี้เลย
ใช่
มานี่เจ็ดสองก็ได้เจ็ด
ต้องดูทุกอย่าง
อ่า
สามก็ได้
อ่า
อืมเจ็ดสองก็ได้เจ็ดสามก็ได้
มันมันถูกกับตัวนี้พอดี
อืมอันนี้ก็ถูกเลยนะ
อืม
ก็คือจองจองคือเจ็ด
จองแล้วก็เจ็ด
เจ็ด
เออเจเจมีสิบเอ็ดอยู่ข้างใน
เจ็ด
อืมเจ็ดหนึ่งกับบ้าน
เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
อ่า
อืม
อ่ะอันนี้คือ
เอานี่คือประสบการณ์แก้ก็แล้วแต่
หลวง หลวงปู่ไม่ให้เปิดด้วย
อืมให้เปิด
หลวงปู่บอกว่ามัดเงินให้แล้วใช่ไหม
ให้
มัดเงินให้แล้ว
เมื่อกี้
มัดเงิน
แล้วแต่พี่พันธุ์จะไปขโมยแอบดูคนเดียว
มัด แต่ แต่ เอฟซี
<laughs> ผู้โชคดี
อยาก
ผู้โชคดีมีคนเดียว
แต่ว่า มีคนเดียวจะไปเปิดให้ เอฟ ซี ดูก็ไล่หวยออกก่อน
อ่า
นะติดตามถ้าใครอยากให้เปิดคอมเมนต์มาเลยนะครับเดี๋ยวจะเปิด
ความจำเป็นเนาะห้อง
อ่ะ ก็มีเอฟ ซี นะครับคุณพี่เมื่อกี้สองคนนะช่วยมาก็เอามาถวายปู่เลยเด้อช่วงที่ปู่ลงด้วยนะครับขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ
อ่า สาธุด้วย
สาธุด้วยนะคะผู้ร่วม
สาธุด้วยนะครับนี่กับช่าง
อ่าร่วมสร้างสร้าง
สร้างห้อง
ข้างหลังเด้อ
เล็กๆเล็กๆน้อยๆก็ถือว่า
ยังไม่รู้เลยว่า
ก็ถือว่าบุญนะครับอ่ะ
ข้างหลังแก
ปู่เขียนอะไรให้
สาธุกับช่างยุทธครับผม
ข้างหลังไอ้นางน่ะ
ครับผม